ว่าสงบอยู่แล้ว นี่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ตรวจเจอสีม่วง สมมติว่าบุคคลนั้นกินครั้งเดียว ตรวจเจอพอดี พอเจอแล้วเนี่ยก็เป็นเกิดคดีขึ้นมา แล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปีเราจึงจะจบ ถ้าเอาตามกฎหมายนะนะ ไม่ใช่ว่ามันจะจบง่ายๆไม่จบ โทษน้อย โทษใหญ่ ตามเหตุตามปัจจัยนั้นๆ แต่ว่าผลของบาปนี่แน่นอน ไม่มีซองขาวไม่มีซองอะไรทั้งสิ้น เป็นไปตามพลังแห่งกรรมทั้งหมด กรรมบันดาลกรรมจัดสรร ให้บรรดาสัตว์โลกเป็นไปตามอำนาจแห่งมัน คือแห่งกรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย มาเจริญภาวนาประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ นอกจากเสริมสร้างคุณงามความดี เรียกว่าทำบุญให้ครบวงจร ทานเราก็ได้ให้ ศีลเราก็ได้รักษา ภาวนาเราก็ได้เจริญ ถ้าผู้ใดทำบุญครบวงจรอย่างนี้ แม้ชีวิตจะเวียนว่ายตายเกิด เวียนว่ายตายเกิดก็จริง แต่ถ้ามาเกิดเป็นคนคือเป็นมนุษย์ ทรัพย์สมบัติพร้อม ร่างกายและจิตใจ ก็สดสวยงดงามดี จิตใจก็สูง เรียกว่าสูงส่ง อันนี้คืออานิสงส์แห่งบุญ ที่เราท่านทั้งหลายบำเพ็ญกันอยู่ นี่เราได้ทำบุญครบวงจร เรียกว่าวงจรของบุญนี้ทำให้ชีวิตนั้น มีความ สุขความเจริญ ตามเหตุตามปัจจัยแห่งบุญที่เราบำเพ็ญเอาไว้ เพราะฉะนั้นบุญนั้นจึงเป็นค่า ของชีวิตอันสูงสุด จะเป็นกามาวจรบุญก็ตามรูปาวจรบุญก็ตาม อรูปาวจรบุญก็ตาม หรือสูงสุดถึงโลกุตระบุญก็ตาม ย่อมอำนวยให้เกิดความสุขความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิตจิตใจอย่าง โดยแท้จริงว่างั้นเถอะ ส่วนตรงกันข้าม คือบาป ดังที่กล่าวมาแล้วผลของบาป ตัวบาปกับผลของบาป เพราะฉะนั้นวันนี้จึงจะได้น้อมนำเอาหลักธรรมะปฏิบัติ เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิต จริงอยู่ เราตั้งจิตตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่ทำบาปอีก บางท่านบางคนก็ตั้งใจไว้เลย เพราะว่า เราเป็นมนุษย์ ผู้มีจิตใจอันสูงส่ง สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาชีวิตได้ อย่างคนดูดบุหรี่ ถ้าพิจารณาดูแล้วว่า มันไม่เกิดประโยชน์แก่ตนเองไม่ประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์แก่คนอื่น เอาเงินที่ซื้อบุหรี่นะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นเสีย คิดพิจารณาดูรอบด้านแล้ว เลิก ก็สามารถทำได้ มันไม่ได้เกินความสามารถ เพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดพร้อมกับชีวิตของเรา พ่อก็ไม่เคยสอนแม่ก็ไม่เคยบอก บางคนคิด เคยกินเหล้ามาก็อยากเลิก ก็มาพิจารณาอีกทีว่าการกินเหล้า มันทำลายระบบประสาท ทำลายสุขภาพร่างกาย และทำลายสุขภาพจิต มันทำลายอย่างไร คนที่กินเหล้า อันตรายมากอย่างที่ปรารภให้ฟัง เทศกาลปีใหม่ตายไปเท่าไหร่ ลำบากถึง ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ดูแล ตั้งด่านกันทุกที่ เพื่อจะระมัดระวังไม่ให้เกิดอันตราย ในถนนบนถนน เพราะมันเป็นอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน บางคนก็กลายเป็นคนพิการ หาขาหักบ้าง แขนหักบ้าง เป็นต้น เพราะพิษสุราเป็นเหตุ อันนี้คือเสีย สุขและเสียทรัพย์สินบางอันเถอะ ซื้อเหล้า พิจารณาดูแล้วเอามากินทำลายตัวเอง มันไม่ใช่เป็น สิ่งที่ควรกิน มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรกิน พิจารณาไปว่าพ่อแม่เราชื่นใจไหม เรากินเหล้า คนมีปัญญามันย่อมรู้ ย่อมเข้าใจ พ่อเราชื่นใจไหม อิ่มใจไหม เรากินเหล้าน่ะมันจะมันทำให้ตระกูลของเราดีขึ้นไหม เจริญขึ้นไหม เป็นการรักษา วงตระกูล หรือทำลายวงตระกูล ถ้าว่าเป็นพ่อ ก็พิจารณาดูว่าเรากินเหล้านะ ลูก ดีใจไหม ชื่นใจไหม อิ่มใจไหม ถ้าว่าเราเป็นลูก ก็คิดดังที่กล่าวมา ถ้าเป็นสามี ก็มาพิจารณาว่าเอ๊ะแม่บ้านของเรานี้ก็เป็นทุกข์เพราะเรากินเหล้าหรือเปล่าเนาะคิด พอพิจารณาไป พิจารณาไป ก็เกิดความเข้าอกเข้าใจด้วยมีการมีสติมีปัญญา มีสติมีปัญญาเกิดขึ้นในจิตในใจว่า เราไม่ได้โตมาเพราะเหล้า เราโตมาเพราะน้ำนมของคุณแม่ ข้าวปลาอาหารที่พ่อแม่ป้อนเรา เราไม่ได้โตมาเพราะเหล้าเพราะเบียร์ ในเมื่อพิจารณาไป พิจารณาไป เราก็เห็นคนบางคนบอกว่าเป็นโรคตับเพราะกินเหล้าเยอะ มะเร็งตับบ้างตับแข็งบ้างเป็นต้น <coughs> เสียสุขภาพ ทางร่างกายยังไม่พอ ยังทำให้สุขภาพจิตเสียหายด้วย ตายเพราะจิตดวงนี้ต้องลงนรกแน่นอน นี่ลงนรกแน่นอนเพราะทางเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปสู่ ภพภูมิที่ต่ำเรียกว่าอบายภูมิ ในเมื่อพิจารณาไปตามลำดับดังที่กล่าวมานี้ บางคนก็ตัดสินใจว่า <coughs> จะเลิกอย่างเด็ดขาด ก็สามารถทำได้ เราเห็นกันเยอะแยะ เคยทำไม่ดีกลับทำดีเยอะ มีมากว่างั้นเถอะ อันนี้สมภูมิเป็นมนุษย์ สมควรเรียกว่ามนุษย์อย่างแท้จริง คือผิดแล้วแก้ไขใหม่ นี่ภาวะของผู้ มีจิตใจอันสูง สามารถปรับเปลี่ยนได้แก้ไขได้ นี่อันนี้ก็สามารถทำได้ อันนี้คือมนุษย์เรา ทีนี้ในเมื่อหยุดการทำบาป ข้ออื่นๆก็เช่นกันเราเลิก มันสำคัญอยู่ตรงหนึ่ง เราตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตลอดชีวิต เราจะไม่ทำบาปอีก อันนี้เป็นจิต ที่สัมปยุตไปด้วยสติปัญญา คนมีปัญญาย่อมรู้บาปบุญคุณโทษ รู้จักประโยชน์ในโลกนี้รู้จักประโยชน์ในโลกหน้า รู้จักประโยชน์โยชน์อันสูงสุดคือมรรคผลพระนิพพาน อันนี้คือผู้มีปัญญา แต่ว่า บาปที่เราเคยทำมาล่ะเราจะทำอย่างไร เราจะจัดการกับมันอย่างไร อย่าลืมนะว่า เราคิด ที่เป็นอกุศลเป็นบาป เราพูด คำพูดที่ก่อให้เกิดบาป และการกระทำทางกายก็ทำให้เกิดบาป เรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันเป็นอกุศล เรียกว่าอกุศลกรรม อกุศละแปลว่าไม่ฉลาด คือโง่ กรรมะตัวนี้คือการกระทำการกระทำอันเกิดจากความโง่เกิดร่วมกับจิต ท่านเรียกว่าอกุศลกรรม ที่เราทำมาแล้วนั้น ในเมื่อคิดก็ดีพูดก็ดีทำก็ดีอันเป็นบาป ในเมื่อเกิดขึ้น ทางกายทางวาจาทางใจ บาปก็ไหลลงสู่ใจ ภวังคจิตเก็บรักษา รักษาบาปอันนั้นเอาไว้ ไม่ใช่ว่ามันรักษาแล้วมันจะเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์นะนะ คอมพิวเตอร์เนี่ย มันอยู่ไม่ได้นานเท่าใดนักหรอก เดี๋ยวมันก็เสื่อม เดี๋ยวก็เชื้อไวรัสมันก็กินบ้าง เป็นต้น แต่คอมพิวเตอร์ที่พ่อแม่มอบให้เนี่ย คือกายกับใจนี่นะ อันนี้มันรักษาไว้อย่างดี มันถึงข้ามภพข้ามชาติเสียเลย นี่พระวังคจิตนี่เก็บรักษาไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเรามาภาวนา เดินจงกรมนั่งสมาธิ เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา อบรมจิตอบรมใจอยู่อย่างนี้ จิตใจที่เคยเศร้าหมองขุ่นมัว จิตใจที่เคยมืดบอด ก็จะ จืดจางลงไป ความมืด ก็ลดลงลดลง แสงสว่างแห่งธรรมะปฏิบัติ ก็ ส่องเข้าถึงจิตถึงใจทีละเล็กทีละน้อย ในเมื่อเราปฏิบัติ ไปตามลำดับ มันก็จะทำให้จิตของเรานั้น สว่างขึ้นมา เหมือนกับเราอยู่ในที่มืด แล้วเราก็พยายามหรี่ไฟ เปิดไฟขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด พอเราเร่งขึ้นเร่งขึ้น แสงสว่างเพิ่มขึ้นมากเพียงใด ความมืด ก็ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ เราแต่ก่อนไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดๆอยู่ใน ห้องนั้นได้ เพราะความมืดมันปกคลุม